Audio Jungle.
ก็ขอสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆกันด้วยนะครับ วันนี้มาอยู่กับบักเซียนวิเคราะห์บอลทีเด็ดบอลกันนะครับ มาอยู่กับพรีเมียร์ลีกอังกฤษกันนะครับ เป็นทางด้านของอาร์เซนอลเจอกับลิเวอร์พูลนะครับ มาดูการพบกัน ห้า นัดล่าสุดกันบ้างนะครับ เป็นทางด้านของลิเวอร์พูลนะครับ ชนะสองนะครับ เสมอถึงสองนะครับ แพ้ทางด้านอาร์เซนอลไปแค่หนึ่งนะครับ ล่าสุดเป็นทางด้านของลิเวอร์พูลนะครับ ชนะทางด้านของอาร์เซนอลมาสองประตูต่อหนึ่งนะครับ มาดูผลงาน ห้า นัดล่าสุดของทั้งสองทีมกันบ้างนะครับ เป็นทางด้านของอาร์เซนอลนะครับ ชนะ สี่ แพ้ หนึ่ง ครับ ล่าสุดไปชนะของทางด้านชัคตาร์มานะครับ หนึ่ง ประตูต่อศูนย์นะครับ มาดูทางด้านของลิเวอร์พูลกันบ้างนะครับ ชนะ ห้า เกมติดเลยนะครับ ยังไม่แพ้ใครเลย ล่าสุดไปชนะของทางด้านไลป์ซิกมานะครับ หนึ่ง ประตูต่อศูนย์เช่นเดียวกันครับ มาดูแผนการเล่นของทั้งสองทีมกันบ้างนะครับ เป็นทางด้านของอาร์เซนอลนะครับ อาร์เซนอลจะเล่นเป็น สี่ สี่ สอง นะครับลิเวอร์พูลจะเล่นเป็น สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับ เล่นเหมือนเดิมเลยครับ แบบเดิม ก็ต้องบอกว่าคู่นี้เป็นคู่ใหญ่อีกหนึ่งคู่นะครับ ในค่ำคืนนี้ดูดุเดือดกันแน่นอนนะครับ แล้วคู่นี้ทางด้านของอาร์เซนอลครับ เพราะว่า ห้า เกมหลังนี่ถือว่าแก่งฟอร์มมาดูดีเลยนะครับ ชนะ สี่ แพ้ หนึ่ง ครับ ในลีกเองก็เกาะกลุ่มผู้นำไปเรื่อยๆนะครับ อยู่อันดับที่ สาม ของตารางเลยนะครับ ทางด้านของอาร์เซนอล จะดวลกับทีมเยือนทางด้านของลิเวอร์พูลนะครับ แปด เกมหลังชนะทุกรายการเลยครับ ทางด้านของลิเวอร์พูล ฟอร์มถือว่าดูเก่งนะครับ เก่งเลยทีเดียวนะครับ และมองว่าคู่นี้สู้กันสูสีดูเดือดแน่นอนครับ เพราะว่ามองยังไงก็ผัดกันแพ้ผัดกันชนะมาเรื่อยๆอยู่นะครับ แต่ยังไงก็ต้องมองว่าไม่มีใครข่มกันได้แน่นอนในคู่นี้ แต่ให้เลือกนะครับ ก็ขอเลือกไปทางด้านของลิเวอร์พูลนะครับ เพราะว่าดูดีกว่านะครับ ชั่วโมงนี้ เก่งจัดนะครับ ไม่เหมือนอีกฝั่งนะครับ ทัพปืนใหญ่นะครับ ดูขาดขาดหายหายไปนะครับ ในเกมนี้ดูว่าไม่สมบูรณ์สักเท่าไหร่นะครับ อาจจะโดนล่อคาลังตุยเย่เลยก็ได้นะครับ เชื่อว่าเกมนี้ลิเวอร์พูลจะบดขยี้ทางด้านของอาร์เซนอลไปได้อย่างแน่นอนครับ เมื่อพิจารณาจากเรทและภาพรวมต่างๆแล้ว แนะนำอยู่ต่อไม่ต้องรอลงอาญานะครับ ฟันธง รอรับทรัพย์ได้เลยนะครับลิเวอร์พูลลีลาเด็ด ราคาเปิดมาที่ ปป ศูนย์จุดสองห้า วัดบอลต่อแล้วไปต่อกันนะครับ พี่ๆเพื่อนๆ ฝากไว้ให้คิด